ไทย-เกาหลีหารือแนวทางเพิ่มโควต้าภาครัฐจะส่งแรงงานภาคเกษตรไปทำงานเกษตรที่สาธารณรัฐเกาหลี โดยเน้นไปที่แรงงานภาคเกษตรที่ได้รับผลกระทบจากภัยความไม่สงบที่รัฐอิสราเอล แล้วเดินทางกลับประเทศไทยเป็นลำดับต้นๆนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ คราวนี้ผมเอามาจากหน้าเว็บกระทรวงแรงงานที่เขาได้ประชาสัมพันธ์เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมานะครับ นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้กล่าวว่าวันนี้ผมพร้อมและผู้บริหารกระทรวงแรงงานยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านคิมจองมินประธานหอการค้าเกาหลีไทยและคณะที่ได้มาเยี่ยมเยียนแสดงความยินดีและหารือแนวทางในการส่งเสริมขยายตลาดแรงงานในสาธารณรัฐเกาหลี ในนามกระทรวงแรงงานก็ต้องขอบคุณภาคเอกชนของเกาหลีที่ช่วยรับแรงงานไทยไปทำงานในเกาหลี ซึ่งต้องให้ท่านประธานหอการค้าเกาหลีไทยช่วยเจรจากับภาคเอกชนในเกาหลีเนื่องจากแรงงานไทยที่ได้รับผลกระทบจากสงครามความไม่สงบในประเทศอิสราเอลและกลับมาประเทศไทย แรงงานเหล่านี้มีประสบการณ์ความชำนาญในภาคเกษตรอยู่แล้ว ซึ่งถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะให้แรงงานไทยได้ไปทำงานในภาคเกษตรกรรมในเกาหลีมากขึ้น แล้วท่านพิพัฒน์ยังฝากต่อไปว่าให้ช่วยแนะนำชี้ช่องทางการที่แรงงานไทยต้องการไปทำงานในเกาหลีนั้นมีสาขาอาชีพอะไรบ้าง และในแต่ละสาขาอาชีพนั้นมีความต้องการจำนวนเท่าไหร่ เพื่อที่ว่ากรมพัฒนาฝีมือแรงงานจะได้พัฒนาฝึกทักษะแรงงานเหล่านั้นให้สอดคล้องกับความต้องการของนายจ้างเกาหลี ซึ่งขณะนี้ได้ทราบว่าบางจังหวัดในเกาหลีต้องการแรงงานเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเช่นกุ้งหอยตะภาพน้ำปลาไหลเป็นต้น ซึ่งหากมีความชัดเจนในเรื่องสาขาอาชีพและจำนวนตามที่นายจ้างต้องการมาแล้ว เราจะได้จัดหาแรงงานและฝึกทักษะให้พร้อมก่อนที่จะจัดส่งไปทำงานโดยเร็ว รวมทั้งฝึกทักษะทางด้านภาษาอย่างน้อยคนไทยที่ไปทำงานต่างประเทศต้องสื่อสารภาษาเบื้องต้นของประเทศนั้นๆที่จะไปทำงานได้ด้วยนายพิพัฒน์กล่าวในท้ายที่สุด ทางด้านนายคิมจองมินประธานหอการค้าเกาหลีและไทยกล่าวว่าวันนี้ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานของไทยเป็นอย่างยิ่งที่เปิดโอกาสให้เข้าพบและหารือถึงโอกาสในการที่จะส่งเสริมขยายตลาดแรงงานในสาธารณรัฐเกาหลี ซึ่งต้องขอแสดงความยินดีที่ท่านเข้ารับตำแหน่งงานใหม่นี้ นี่คือก้าวสำคัญที่เราจะได้กระชับความสัมพันธ์ระหว่างกันทั้งสองประเทศ ซึ่งแรงงานไทยเป็นที่ต้องการของนายจ้างเกาหลี เนื่องจากบุคลิกของคนไทยมีความเป็นกันเองจึงเป็นที่ถูกใจของนายจ้าง ภายหลังจากการหารือวันนี้จะเป็นโอกาสที่ทั้งสองประเทศจะร่วมมือกันโดยเฉพาะความร่วมมือในการเพิ่มโควต้าการจัดส่งแรงงานในภาคเกษตร ภาคประมง และสาขาอุตสาหกรรมใหม่ ก็จะเริ่มดำเนินการไปด้วยกัน เพื่อให้คนไทยมีโอกาสได้ไปทำงานในเกาหลีได้รวดเร็วยิ่งขึ้นต่อไปนะครับ นี่คือข่าวที่เขาประชาสัมพันธ์ออกมา ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีนะครับที่ แรงงานไทยจะมีโอกาสไปทำงานที่เกาหลีมากขึ้นนะครับ พอพูดถึงเรื่องโควต้าเนี่ยมันมีความสำคัญในการ ไปทำงานในแต่ละประเทศนะครับ หากเขาเพิ่มโควต้าโอกาสจำนวนแรงงานไทยที่จะไปทำงานที่ประเทศนั้นๆก็จะมีมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เขาหารือพูดคุยกันวันนี้นะครับ ก็จะไปสู่ กระบวนการของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่จะต้องมาพูดคุยกันในรายละเอียดของการทำงานด้วยกันนะครับ ก็หวังว่าคงจะมีข่าวดีเร็วๆวันนี้นะครับ โดยเฉพาะสำหรับแรงงานภาคเกษตรที่เดินทางกลับมาจากอิสราเอล ฝากถึงแรงงานภาคเกษตรอิสราเอลนะครับ คุณใจเย็นๆนิดนึงนะครับ หากคุณจะเดินทางโดยที่ไม่ผ่านกรมนะครับ นั่นคือความเสี่ยงที่ท่านอาจจะโดนหลอกได้นะ ถ้าเขาเป็นของจริงพาท่านไปได้จริง อันนั้นไม่มีปัญหาครับ แต่สิ่งที่ผมกังวลคือ พวกมิจฉาชีพที่ปลอมตัวขึ้นมานะครับ อันนี้อันตรายมากๆ คุณก็แย่อยู่แล้ว คุณมาโดนหลอกซ้ำก็ยิ่งหนักขึ้นไปอีกนะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ